สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีคุณนิตยา โห มาคนแรกเลย ได้ยินเสียงผอ.พัฒน์ชัดเจนไหมคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตี 5 <laughs> นอนไม่หลับค่ะ เครียดกับงานนะคะ ก็ ห่วงหลายๆเรื่องนะคะ เช้านี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เช้านี้นะคะ ผอ.พัฒน์จะมาแจกไฟล์นะคะ ที่สำหรับงานทะเบียนสินทรัพย์นะคะ หลังจากที่ระบบเปิดแล้วข้อมูลหายนะคะ เราก็จะเดินหน้ายังไงนะคะ เมื่อวานก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ด้วยมีการพาดพิงนะคะ ก็พาดพิงบุคคลที่3นะคะ ก็เลยลบคลิปออกนะคะ เราก็ไม่อยากไปพูดถึงใครในทางที่ไม่ดีออกสื่อเนาะ ก็นะคะ วันนี้จะมาแจกไฟล์พร้อมกับนะคะ ทดสอบให้ดูนะคะ หลังจากที่ระบบเปิดแล้วนะคะ เราก็จะไปดึงฐานทะเบียนสินทรัพย์มาเช็คกันนะคะ ว่าฐานสินทรัพย์เราเหลืออะไรบ้าง ซึ่งนะคะต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งนะคะ เมื่อวันก่อนก็ให้โจทย์อาจารย์หนึ่งไปนะคะ ว่าเนี่ยพี่อยากตรวจสอบฐานสินทรัพย์คงเหลือนะคะ สร้างสูตรให้หน่อย เอาฐานมาวางแล้วให้มันวิ่งไปตัดรหัสสินทรัพย์เก่า เอาโทษค่ะ ตัดรหัสสินทรัพย์ในระบบที่เรากรอกสินทรัพย์เพิ่มเข้าไปในปี 67 หลังจากที่สตง.ตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วก็ตัดไปที่ฐานทะเบียนสินทรัพย์ที่ได้มาปี 67 ก็เลยได้ไฟล์นี้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองนำไปใช้ดู วิธีการใช้ค่ะนะคะ ก็มากรอกชื่อหน่วยงานตรงนี้ก่อน เทศบาลตำบลหนองสวงนะคะ ไม่ยาก สำหรับใครที่อยากจะปริ้นออกมาเช็คนะคะ ว่าสินทรัพย์เราเหลืออะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้สำคัญนะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่สตง.ให้แก้ฐานของปีเก่านะคะ แล้วตอนนี้มันหายไปเลย ถ้าเราเพิ่มสินทรัพย์ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 กรกฎาคมนะคะ ต้องตามหาร่องรอยให้เจอนะคะ โอเค เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีอยู่ 3 ชีตด้วยกันนะคะ ที่จะประมวลผลนะคะ แต่ชีตนี้นะคะ เป็นชีตที่เราจะไปเอาฐานสินทรัพย์ทั้งหมดมาวาง เมื่อเอามาวางเรียบร้อยแล้วนะคะ สินทรัพย์ที่เรานะคะ เพิ่มในปีงบประมาณ 67 รวมคำว่ารวมคืออะไรนะคะ คือรวมสินทรัพย์ปีเก่านะคะ ที่เราเพิ่มในปีงบประมาณ 67 ก็คือสินทรัพย์ที่ได้มาก่อนปีงบประมาณ 67 นั่นเองนะคะ ก็จะแยกจากรวมมาใส่รายละเอียดตรงนี้ให้ แล้วก็รวมนี้หมายถึงอะไรบ้าง ก็รวมสินทรัพย์ที่ได้มาในปีงบประมาณ 67 อันนี้เราจะเช็คว่ามันเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็ไปดูใน paper ที่สตง.อาจจะให้เราเพิ่ม ให้เราปรับนั่นโน่นนี่นะคะ ว่ามันยังอยู่ไหม ถ้ามันไม่อยู่ก็ต้องไปเพิ่มเข้าไปนะคะสำหรับสินทรัพย์ที่ได้มาปี 67 เหมือนกันนะคะ ที่เราคุมทะเบียนไว้ว่าเราจัดซื้อจัดจ้าง แล้วลงฐานไปแล้วเท่าไหร่นะคะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ ไปที่งานทะเบียนสินทรัพย์นะคะ เช้าๆเน็ตคงเสถียรนะคะ จัดทำฐานสินทรัพย์ หลังจากนั้นเราจะเอาสินทรัพย์มาทุกรายการนะคะ ก็ไปที่ทั้งหมด แล้วก็เลือกทั้งหมดค่ะโอเค เลือกทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ คลิกแก้ไข เราก็จะได้ฐานทะเบียนสินทรัพย์ที่ยังอยู่นะคะ ได้ทะเบียนสินทรัพย์ที่ยังอยู่ ซึ่งไฟล์นี้ล่าสุดนะคะ อาจารย์พัฒน์ก็เขาเรียกอะไร เพิ่มสินทรัพย์ปี 67 เรียบร้อยแล้วนะคะจะไม่ใช้ไฟล์นี้ จะใช้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาก่อนหน้านะคะเป็นดาวน์โหลดมาก่อนหน้า โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือไฟล์ที่ผอ.พัฒน์โหลดไว้นะคะเดี๋ยวนะ น่าจะเป็น อันนี้ไฟล์ อันนี้เป็นข้อมูล อ๋อ อันนี้ไฟล์คำนวณ อันนี้ไฟล์คำนวณโหลดไว้ก่อนหน้าระบบเปิดนะคะ ก่อนที่จะเพิ่มฐานสินทรัพย์เข้าไป โอเค อันนี้ไม่คำนวณ พอดีแยกดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวคัดลอก ขอคัดลอกตรงคำนวณไปก่อนนะ ตรงไม่คำนวณไปก่อน วาง fx นะคะ วาง fx สำหรับท่านที่นะคะไม่ได้แยกไฟล์เหมือนของอาจารย์พัฒน์ก่อนหน้านะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาตั้งแต่เมื่อกี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วาง ทีนี้ผอ.พัฒน์ก็จะเอาคำนวณมาวางต่อนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะคะ เป็นข้อมูลเดิมที่ยังไม่ได้เพิ่มฐานที่หายไปนะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ วางต่อกันได้เลย โอเค นี่คือข้อมูลจริงของผอ.พัฒน์นะคะ ที่หลังจากระบบเปิดแล้วข้อมูลหายแล้วเหลือสินทรัพย์อะไรยังไงบ้าง เราก็มาลงที่ตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หลังจากที่ระบบเปิดนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ดาวน์โหลดสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะ แต่ตอนนี้ของผอ.พัฒน์ทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่มสินทรัพย์เป็นปัจจุบันแล้วเมื่อวานนะคะ เราได้เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฐานกับบัญชีเราตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะ เราก็ไปประมวลผลกัน นี่คือสินทรัพย์รวม เหลือเท่านี้ค่ะนะคะ สินทรัพย์ที่เราเพิ่มลงไปเยอะๆ ทั้งปี 67 แล้วก็นะคะ ที่ได้เพิ่มเข้าไปในปี 67 เป็นของปีเก่าก็มี ของปีปัจจุบันก็มีนะคะทีนี้ในส่วนนี้นี่ก็จะเหลือนะคะ สินทรัพย์ที่ได้มาปี 67 นะคะ เพิ่มไปแล้วนะคะ แท่นกล่าวรายงานนะคะห้องน้ำนะคะ เครื่องปรับอากาศ นี่คือสินทรัพย์ที่ได้มาปีงบประมาณ 67 ค่ะ ที่ยังเหลืออยู่ อันนี้คือสินทรัพย์ปีเก่านะคะ ที่เพิ่มเข้าไปนะคะ Box Convert นะคะ ที่เพิ่มเข้าไปในปีงบประมาณ 67 นี่เห็นไหมคะ เพิ่มเข้าไปเมื่อวันที่ 27 เดือนตุลา 66 นะคะ เพราะว่าเรา เรา ตกหล่นนะคะแต่ว่าสินทรัพย์นี้ไม่มีผลทางบัญชีนะคะเพราะว่าหมดอายุการใช้งานก่อนวันที่1ตุลา61นะคะก็เพิ่มเข้าไปเพราะว่าถ้าไม่เพิ่มเราก็จะซ่อมแซมไม่ได้พอดีวันนั้นมีโครงการนะคะมีโครงการซ่อมแซมฝายน้ำล้น box culvert นะคะทีนี้เราก็เลยไปไล่ดูว่าเฮ้ยทำไมสินทรัพย์เราไม่มีนะคะ เราก็เลยเพิ่มเข้าไปเพราะว่า ตามหลักเกณฑ์งบประมาณถ้าไม่มีสินทรัพย์ไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะดังนั้นแล้วก็เพิ่มเข้าไปทำบันทึกข้อความแล้วนะ ที่เหลือ ที่เราลงข้อมูลในปีงบประมาณ67ทั้งเป็นปีเก่าและก็เป็นปีใหม่ ทีนี้เราจะมาแยกมีของปีเก่า1รายการตรงนี้แหละค่ะสำคัญนะคะสำคัญเพราะหากหน่วยงานตรวจสอบให้เราลงสินทรัพย์ปีเก่า หลังจากเดือนมกราวันที่6นะคะ วันที่6มกราเป็นต้นมาที่สตง.ส่วนใหญ่เข้ารับรองงบแล้วให้ท่านไปลบฐานเพิ่มเข้าใหม่ นะคะซึ่งนะตอนนี้มันหายไปแล้วนะหายไปเลยนะคะสำหรับสินทรัพย์ที่ท่านเพิ่มเข้าไปตั้งแต่วันที่6มกราซึ่งอาจจะเป็นสินทรัพย์ปีเก่าหรือปีปัจจุบันก็แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นของปีเก่าที่เพิ่มในปีงบประมาณ67เนี่ยเวลาเราดูนะคะให้ดู6ตัวกลางแบบนี้นะคะของผอ.พัฒน์ก็มี1รายการนะคะถัดมาสินทรัพย์ที่ได้มาปี67นะคะหลังที่เราเพิ่มเข้าไปหมดแล้วก็เหลือเท่านี้นะคะส่วนที่เหลือเราก็เพิ่มเข้าไป นะทีนี้อันนี้คือฐานเดิมนะคะอันนี้เป็นฐานณวันที่19ที่ผอ.พัฒน์ดึงมาหลังจากที่ระบบเปิดมาดูฐานปัจจุบันของผอ.พัฒน์ค่ะ ฐานปัจจุบันนะคะ ฐานปัจจุบัน ที่เราไปดาวน์โหลดเมื่อสักครู่ทำให้ดูใหม่ก็ได้ อันนี้คือฐานปัจจุบันที่ลงฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ลงฐานเรียบร้อยแล้ว คลิกขวาคัดลอกแล้วก็เอาไปวางที่ รวมนะคะ ขอโทษค่ะวางที่ฐานนะคะ ในห่วงนี้ถ้าใครมีสินทรัพย์เยอะก็จะประมวลช้าหน่อยนะคะไม่ต้องรีบให้นั่งรอนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็ประมวลได้แล้วนะคะ เมื่อได้แล้วเสร็จปุ๊บนะคะเราก็มาดูยอดรวมเห็นไหมคะ นี่คือฐานสินทรัพย์คงเหลือนะคะซึ่งเราก็เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นฐานสินทรัพย์ที่ได้มานะคะในปีงบประมาณ67ทีนี้นะคะไฟล์นี้ก็จะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะคะ ช่วงจะสิ้นปี ถ้าใครไปเพิ่มสินทรัพย์ช่วงจะสิ้นปี ท่านอยาก checklist รายการจากฐานสินทรัพย์ ท่านก็ดึงออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วมาเช็คว่าเป็นสินทรัพย์ที่ได้มาปี 67 นะคะ ท่านได้ลงครบถ้วนตามทะเบียนคุมของท่านหรือเปล่า อันนี้ก็สามารถเช็คได้นะคะ ทีนี้ อันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ก็จบเท่านี้ในเรื่องของไฟล์ตรวจฐานสินทรัพย์ที่เหลือนะคะ หลังจากที่ข้อมูลเราหาย ทีนี้นะคะสำหรับหน่วยงานใดนะคะที่ทยอยเพิ่มนะคะ เพิ่มสินทรัพย์ คีย์งบ คีย์รับ คีย์จ่ายลงเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูในส่วนของไฟล์ตรวจสอบทะเบียนสินทรัพย์กันนะคะไฟล์ตรวจสอบทะเบียนสินทรัพย์นี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่เราจะเทียบฐานกับบัญชีนะคะเมื่อสักครู่นะคะ เราได้ดึงฐานห้องคำนวณเราจะเอาฐานเฉพาะห้องคำนวณมานะคะ อันนี้ปิดออกก่อน เราจะต้องไปโหลดใหม่ อันนี้ปิดออก โอเคไปดาวน์โหลดฐานสินทรัพย์ห้องคำนวณกัน หลังจากที่เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่คำนวณทั้งหมดทั้งหมดค่ะ แล้วก็คลิกแก้ไข ตื่นเช้ากันนะคะนี่ เครียดเนาะ เครียดไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะคะ วางระบบงานไว้นะคะ ก็ไม่เป็นไปตามที่เราวางหลายๆเรื่องนะคะ เอาสินทรัพย์ห้องคำนวณมาวาง fx นะคะ เอางบล่าสุดมาวาง เอางบล่าสุดมาวางนะคะ พอพัดก็จะไปดึงงบซึ่งเมื่อวานนะคะ ก็ได้เพิ่มฎีกาเข้าไปแล้ว เพิ่มรับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลองไปดูว่างบณปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันตรงกับฐานที่เราเพิ่มทั้งหมดไปหรือเปล่านะคะ ดึงงบล่าสุดมาเลยค่ะ ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องไปไล่ดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ค่อยๆไล่ไปทีละเดือนทีละเดือนนะคะ อย่าไปรวมตอนสิ้นปี หมายถึงว่าตอนเดือนไหน เดือนมิถุนาที่เราจะกรอกฐานกรอกรับเข้าไป ตรวจไปเรื่อยๆ ในส่วนของพัสดุก็สามารถตรวจได้ หลังจากพี่การเงินลงระบบเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับพี่การเงินนะคะ เรามีหน้าที่ดึงฐานนะคะ สินทรัพย์แล้วก็ดึงงบมาวางได้เลยนะคะ วางธรรมดา เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทียบตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ ของผอ.พัฒน์มีผลต่างค่ะ นี่ ต่างคารุภัณฑ์เกษตรนะคะ ที่เป็นไงคะ คารุภัณฑ์เกษตรทำไม เวลาเราดูงบนะคะ คารุภัณฑ์เกษตรในงบนะคะ ณ วันที่ 21 ก็คือของเมื่อวานนะคะ คารุภัณฑ์เกษตรมีแค่ 143,000 แต่ที่ฐาน 465,000 ต่างอยู่ที่ 300,000 นะคะ เดบิตเครดิตตรงเนี้ยนะคะ ไม่ให้ปรับปรุงบัญชีเลยนะ คุณจะต้องไปเช็ครายละเอียดนะคะ ถ้าบัญชียังไม่เพิ่ม บัญชีน้อยกว่า ถูกไหมคะ บัญชีน้อยกว่าฐาน บัญชีก็ไปเพิ่มนะคะ ซึ่งณตอนนี้เราไล่ข้อมูลยังไม่ครบถึงเดือนมิถุนา แต่ฐานสินทรัพย์เราไปแล้วไงนะคะ คารุภัณฑ์คอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ คารุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ก็น้อยกว่าฐาน เห็นไหมคะ น้อยกว่าฐาน แล้วก็สินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานก็น้อยกว่าฐาน อันนี้เป็นเสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่ตรวจรับในเดือน เมษา แต่งบเราเพิ่งลงได้8ฎีกานะคะ <laughs> ได้8ฎีกางบเดือนมกรานะคะ มันก็เลยต่างกันเท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ เราหาที่ไปที่มาได้นะคะ ดังนั้นแล้วงานพัสดุงงอะว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงนะคะ อันนี้ตั้งใจมาไลฟ์สดสอนแล้วก็แจกไฟล์ หลังจากที่จบคลิปไลฟ์สดสอนเรียบร้อยแล้ว ผอ.พัฒน์ก็จะแปะ Google Drive ไว้ที่เพจนี้นะคะ เพจนี้เป็นกลุ่มใหญ่ที่นานๆทีผอ.พัฒน์มาไลฟ์สดสอนนะคะ แต่ว่าเพจ VIP ก็ไปไลฟ์สดสอนทบทวนประจำอยู่นะคะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของทะเบียนทรัพย์สินจบนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง ทีนี้ในส่วนของประกันสัญญา